สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิดเจ็ตโปสเตอร์บนหน้าจอล็อกในเครื่อง vivo z7x มันคืออะไรไปเห็นคำนี้จากตรงไหนก่อนดีกว่า ไปเห็นคำนี้เนี่ยไปเห็นในตั้งค่าเราไปเห็นในตั้งค่าเราเข้าไปในตั้งค่าเนี่ยนะแล้วเราก็ไปเลือกเอาคำว่าเลื่อนไปทางนี้ไปเลือกเอาคำว่าทีมเนี่ยตรงนี้ทีมนะพี่นะกดเข้าไปจากนั้นเราก็ไปกดในการตั้งค่าหน้าจอล็อกตรงนี้นี่กดเข้าไป แล้วเราไปเลือกตรงโปสเตอร์หน้าจอล็อกกดเข้าไป เราจะเห็นคำว่าวิดเจ็ตโปสเตอร์หน้าจอล็อกตรงนี้ปกติเนี่ยมันไม่เป็นสีขาวๆเทาๆอย่างนี้หรอกมันจะเป็นสีเขียวๆที่ผมตั้งเขียวโอเคของคุณน่าจะเป็นสีฟ้าถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนนะ มันจะเปิดเอาไว้อย่างนี้ เปิดเอาไว้อย่างนี้มีผลอะไร แล้ว มันอยู่ตรงไหนมันคืออะไรไอ้ปิดเปิดนี่มันเพื่ออะไรโอเค อันนี้ต้องเก็บภาพหน้าจอไหมพี่ดูนะเราเก็บภาพหน้าจอไหมคุณดูเวลาคุณ พักหน้าจอเป็นสีดำปั๊บกดปุ่ม power 1ทีหรือเคาะ2ทีเพื่อปลุกหน้าจอขึ้นมาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งแกนในนิ้วมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็น บนหน้าจอล็อกโอเคไหมไม่ใช่หน้าจอหลักข้างในเครื่องคุณนะเป็นหน้าจอล็อกเฉยๆเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นตรงนี้นี่ตรงนี้นี่นี่ไอเนี่ยเป็นวิดเจ็ตโปสเตอร์หน้าจอล็อก มันไม่ไว้ทำอะไร เอานิ้วคุณกดลงไปดูเนี่ยมันจะขึ้นภาพ เป็นภาพ วอลเปเปอร์ที่มันเป็น auto ที่มันมีอยู่ในเครื่อง โอ้เพียบเลยอะไรเงี้ยไอ้นั่นแหละที่เคยทำไอ้ มันเป็นวอลเปเปอร์บนหน้าจอล็อกแบบ auto มันจะให้คุณดู ก็ไม่รู้มีไปทำไมเราก็สงสัย เสร็จแล้วเราก็เลยไปกดไอ้จุด3จุดมุมบนด้านขวาตรงนี้กดดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างถ้า ก็กดดูแล้วเนี่ยมันก็จะมี อะไรโปรไฟล์ของฉันเพื่อกดไปแล้วมันก็ไปเป็นรายการที่ชอบเฉยๆไม่ได้เห็นทำอะไรเลย แล้วก็มีเรื่องแชร์ ไม่ถูกตรงถูกใจอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าอันนี้ คุณจะปิดไอ้รายการเนี้ย แทนที่จะเข้าไปในตั้งค่าเนี่ยมันไกลใช่ไหมมันต้องไปเข้าไปตรงตั้งค่าเข้าไปตรงทีมไอ้วอลเปเปอร์อะไรเข้าไปอะไรโอ้โหวุ่นวาย คุณมากดจากตรงนี้เนี่ยนะแล้วมากดตัวนี้นี่ ปิด ทางเข้า อะไรเนี่ยนะ อ่านไม่ออก <laughs> ช่างมันเถอะพี่ที่กดลงไปเนี่ยนะให้มันเป็นกากบาทไม่เปิดแล้วมันก็จะปิด อะไรมันก็จะปิดไอ้เส้นทางเข้าจากเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะถูกปิดไปพอคุณกดปั๊บเนี่ยมันก็จะหายไปมันจะไม่มีไอ้ทางเข้าวอลเปเปอร์หน้าจอล็อกให้พี่เห็นอีกอะไรเงี้ย ถามว่ามีไหมทำไม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดก็พูดเถอะ <laughs> พูดเถอะ ถ้าเกิดเรากดเข้าไปแล้วเขาบอกมีกดจุด3จุดแล้วมันให้เราตั้งค่าเป็นวอลเปเปอร์บนหน้าจอล็อก มันก็ยังรู้สึกได้ว่าเอ้ยมันเอาไว้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ช่างมันเถอะ มันก็จะมีฟันเฟืองให้พี่กดนะอันนี้มันกดเข้าไปในตั้งค่าบนหน้าจอล็อกเขาอาจจะให้คุณไปเปิดเขาเรียกอะไรนะ เปิด วอลเปเปอร์แบบ auto บนหน้าจอล็อกของเขาขึ้นมาใช้งานอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถไปเปิดจากตรงนี้เข้าปุ๊บไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าไปตรงยังหน้าตัวเมื่อกี้นี้พี่ถึงหน้าตรงนั้นได้เลยอ่ะมันกดไปปั๊บนี่ถึงเลย อ้าวก็ประมาณนี้สำหรับ วิดเจ็ตโปสเตอร์บนหน้าจอล็อกเขามีเอาไว้ประมาณนี้แหละก็ถ้าไม่ชอบหรือบางทีชอบไปเขี่ยโดนมันแล้วมันเปลี่ยนโวย มันอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาให้รำคาญใจก็ปิดซะไม่มีอะไรมากมายก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ